ถ้าอยากจะแต่งภาพที่มันเป็นลักษณะเหมือนโพสต์แล้วภาพมันแยกออกจากกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันต่อกันอยู่เนี่ยทำยังไงให้มันแนบเนียนที่สุดคะสำหรับวันนี้นะคะ โอมีเคล็ดลับดีๆนะคะสองขั้นตอนด้วยกันในการออกแบบภาพนะคะ ให้มันต่อกันแบบนี้แล้วก็ต่อกันแบบเนียนๆด้วยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนกำหนดขนาดเองที่เป็นภาพแนวนอนกับ กับขั้นตอนที่สองนะคะ คือไม่ต้องกำหนดขนาดค่ะ แค่เข้าไปเลือกที่ Canva แล้วก็เลือกเป็นไซส์ Instagram นะคะ มันก็จะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอง ซึ่งเราไม่ต้องไปกำหนดขนาดเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไซส์แรกเนี่ยมันเป็นไซส์ที่เหมือนแบบเอ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยต่อกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราอ่ะจะเอาภาพมาแต่งก่อนเพื่อที่จะให้ภาพมันดูแนบเนียนที่สุดก่อนที่เราจะเอาภาพนะคะ ไปแบ่งส่วนกันนะคะ อ่ะถ้าเกิดใครนะคะพร้อมแล้วอ่ะอย่าพึ่ง ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของโอไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆนะคะ ในการออกแบบด้วย Canva นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มนะคะ ใช้งาน Canva เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะแต่งภาพยังไงดี จะใช้แอป Canva ยังไงให้มันคุ้ม แล้วควรจะสมัครฟรี หรือว่า เอ้ย ควรจะสมัครโปรหรือว่าจะใช้ฟรีไปก่อน เดี๋ยวติดตามโอไปเรื่อยๆนะคะ โอจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ไอเดียการใช้งานแล้วก็การออกแบบ Canva ให้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเลือกภาพนะคะกำหนดขนาดเองกำหนดขนาดเองนะคะ ถ้าเราใช้งานในคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะสามารถมาเลือกที่กำหนดเองด้านบนขวามือนะคะ ก็เลือกขนาดกำหนดเองได้เลย ฟึบนะคะ เราก็เลือกเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ ก็เลือกเข้าไปแล้วก็กดสร้างงานดีไซน์ใหม่ ถ้าเกิดในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าในมือถือเนี่ยมันอาจจะต้องกดบวกตรงกลางนะคะ แล้วก็เลือกขนาดกำหนดเองนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแตกต่างกันไม่มากนะคะ ในมือถือมันก็จะย่อส่วนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าในคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน อ่ะพอเลือกขนาดได้แล้วก็กดสร้างดีไซน์ใหม่เลยค่ะ พอกดสร้างงานดีไซน์ใหม่นะคะ งานมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เป็นลักษณะแนวนอน ถ้าแบ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันก็จะเป็น ถ้าแบ่งภาพนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลย อ่าแล้วก็ลากเส้นตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ลากเส้นเข้ามาเลย เวลาเราแต่งภาพนะคะ มันก็จะได้ดูแบบเป๊ะๆนะคะ นี่โอก็แบ่งไปนี่เส้นประมาณนี้ อ่ะมันก็จะเป็นเส้น หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ เนี่ย เนี่ยเราจะดูได้ยังไง แล้วก็ดูจากเนี่ยเส้นสีม่วงๆนะคะ มันจะขึ้นไม้บรรทัด แต่ถ้าเกิดของใครไม่ขึ้นไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ให้มาที่ไฟล์ด้านบนนะคะ ซ้ายมือ แล้วก็มาเลือกนะคะ ตั้งค่ามุมมอง แล้วก็เลือกแสดงไม้บรรทัดและแนวนะคะ แบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ โอ้เลือกอันนี้ออกไปก่อน อ่าโอเค ก็จะได้ภาพนะคะที่เป็นสัดส่วนแบบนี้ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ก็คือซ้ายขวานะคะ เท่ากัน อันนี้คือ step แรก step ที่สองนะคะ ก็คือโอจะให้ทุกคนนะคะมาเลือกเป็นไซส์ Instagram นะคะ ก็คือเลือกโซเชียลมีเดียก่อน แล้วก็มา Instagram แล้วก็เลือกเป็นสร้างพื้นที่ว่างเปล่า เอ่อ step ที่สองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนการที่เราแต่งภาพใน step แรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาภาพนะคะมาตัดแบ่งกัน จริงๆแล้วมันใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แต่มันจะนานก็ตรงที่เราไปออกแบบภาพที่เป็นแนวนอนนี่แหละค่ะ อ่ะ สมมุติว่านะคะเราอยากจะออกแบบภาพ อ่ะที่เป็นโอเลือกเป็นอันนี้นะคะ อ่ะโอออกแบบภาพไปแล้วประมาณนี้เนาะ โอเลือกข้อความแล้วก็เลือกภาพนะคะ ซ้ายขวานะคะ ที่จะเอาไว้แบ่งนะคะ ประมาณนี้ อ่ะโอก็ขอเป็นยกตัวอย่าง how to ภาพต่อกันนะคะ แล้วก็เลือกแบบภาพซ้ายขวาแบบนี้เนาะ นี่ จริงๆแล้วนะคะ ลง ถ้าเราจะลงลึกรายละเอียดเนี่ย จริงๆเรื่องโอมีสอนเรื่องฟอนต์เรื่องอะไรไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไล่ๆดูก็ได้ค่ะ โอแบ่งประเภทหมวดหมู่ playlist ไปแล้วเนาะ
หลังจากที่เรานะคะออกแบบภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดแชร์แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาภาพนะคะไปทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
ให้เรานะคะกลับมาที่ Instagram นะคะ ที่เราเลือกไว้นะคะ ถ้าเกิดใครใช้ในหน้าแท็บเล็ตมันไม่สามารถเลือกแบบเลือกหน้าได้เหมือนคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราก็มาที่ Instagram ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราพอเรากด Instagram เสร็จปุ๊บนะคะ ก็สร้างงานว่างเปล่าใช่ไหม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็กดอัปโหลดไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะปึ๊บ พอเรากดอัปโหลดไฟล์นะคะ ที่เรากดเซฟเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหม เราก็เอารูปนั้นนะคะมา อ่ะ ตัด ตัดแบ่งที่เป็นขนาด Instagram นะคะ ก็เพิ่มหน้าเป็นสองหน้าก็ได้ อ๋อ จริงๆ อย่าเพิ่งเพิ่มหน้าค่ะ กด กดเลือกไว้รูปเดียวก่อนนะคะ อันนี้กรณีที่ทำในคอมนะ ก็กดลากเข้ามาเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แบ่ง แบ่งด้านซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งภาพด้านซ้ายก่อน ฟึบ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคัดลอกตรงนี้ค่ะ เพื่อความ เพื่อความเป๊ะนะคะ เราก็ต้องกดคัดลอกก่อนนะ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่ามา เอ่อ ตัดต่อภาพหรือเลื่อนภาพให้มันเยอะเนาะ พอเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ภาพที่หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนภาพด้าน เอ่อ ด้านซ้ายมือมาค่ะ ให้มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ ให้มันอยู่ขวามือ พูดผิด เลื่อนภาพขวามือให้มันเลื่อนมาแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ดูหน้างานเห็นไหม เนี่ยถ้าเราดูตัวอย่างจากคอมพิวเตอร์ มันก็จะเป็นภาพที่ต่อกัน แต่เนี่ยมันระยะห่างอ่ะมันเยอะไป แต่ถ้าเราเอาไปลองโพสต์ในคอมพิวเตอร์นะคะ เอาไปโพสต์ลง Facebook นะคะ มันก็จะต่อกันแบบเนียนๆเลยค่ะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองเอาไปโพสต์ใน Facebook ดูนะคะ ลักษณะของการทำภาพต่อกันแบบนี้นะคะ เราควรจะเลือกภาพที่มันเป็นไซส์ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไซส์ที่โอตัดภาพด้านบนที่เป็นสองอันน่ะ มันเป็นภาพที่เป็นขนาดไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัส คือโอเอามาคูณกันนะคะ ก็คือ เอ่อ ที่เป็นแนวยาวก็คือเหมือน หนึ่งพันแปดสิบ คูณกันนะคะ ก็คือก็เลยจะเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ พอมันได้ไซส์ที่เป็นแนวยาวแล้วเราตัดแบ่งมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แล้วภาพอื่นๆนะถ้าเราสมมติว่าเราอยากโพสแล้วให้ภาพมันเท่ากัน ไม่ให้ภาพข้อความมันเคลื่อน หรือจะโพสภาพเกินภาพที่มันแบบเกิน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กว่าอันขึ้นไปอะไรเงี้ย เราก็ควรเลือกภาพที่เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นภาพมันจะไม่ได้สัดส่วนเนาะ เพราะว่าเฟซบุ๊กเนี่ยมันจะจัดอัตราส่วนภาพอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ภาพมันเรียงกันสวยงาม เราก็ควรจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนๆกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเอาไอเดียแล้วก็เทคนิคนี้ไปลองทำนะ ถ้าเกิดใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งภาพมาอวดกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอก็จะทิ้งบทเรียนไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากได้บทเรียนดีๆ หรือเคล็ดลับดีจาก Canva อีกก็กดติดตามโอไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย